วัสดีค่ะ วันนี้อากาศดี หนาว แต่ก็พอทนได้ คือยังไม่ต้องสวมถุงมือ ยังไม่ต้องสวมหมวกไหมพรม พอทนได้ แต่ถ้ายืนอยู่นิ่งๆ มันก็ค่อยๆ ค่อยๆ เย็น ทำให้มือเย็นนะคะ วันนี้ที่จะให้ดูไม่ใช่ให้ดูตึกดูน้ำนะคะ ที่จะให้ดูนี่ก็คือ นี่ ผักโขมเม็กซิกัน เนี่ยนะคะ ผักโขมเม็กซิกัน ดอกประมาณนี้ ต้นประมาณนี้ค่ะ เห็นเขาขายในตลาดเม็กซิกันเนี่ย เขาจะหัก คือตัดเป็นแบบนี้เลย มีดอกด้วย แล้วก็เป็นใบแบบเนี้ย ก็จะเก็บไปชิมดูซิว่าที่มีดอกแบบเนี้ยค่ะ มีดอกแล้วก็เป็นแบบเนี้ย แต่ตรงก้านนี้ยัง คือต้มแล้วมันจะเปื่อย ก็จะเก็บไปลองกินดูครั้งแรก เวลาเก็บผักโขมเม็กซิกันเนี่ย มือมันจะเป็นลื่นๆ เหมือนเราไปโดนแป้งค่ะ มันจะเป็นลื่นๆ จะเรียกว่าลื่นก็ไม่ใช่ เหมือนมือไปคลุกแป้งมาเนี่ย อันนี้คือลักษณะนะคะ โอ้ย เสียงคน คนพูดเสียงดังมากค่ะ <laughs> เสียงดังมาก นี่ อันนี้สิ นี่ โอ้ อันนี้ค่อนข้างแก่ อันนี้ไม่เอาละ อันนี้ต้องให้หัก หักดัง นี่ ถ้าแบบเนี้ยใช้ได้ อุ้ย เครื่องบินมา ได้เห็นเครื่องบิน นั่นไง นั่นไง เอา โอ้ย จับภาพไม่เห็น เอา แล้วอยู่ไหน โอ้ย จับภาพไม่เห็นแล้วค่ะ ไปไหนก็ไม่รู้ เอาไว้ให้เขาลงน้ำก่อน จับภาพไม่ได้เลย โอ้โห อุตส่าห์มาค่ะ จับภาพไม่ได้ <laughs> เพราะว่าสีเครื่องบินสีขาวแล้วฟ้าเป็นแบบนั้น โอ้โห คนเยอะเหลือเกิน นี่ ต้องอันนี้ เอื้อม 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 นี่ค่ะ เนี่ย ฟังเสียงหักนะ อ้าว นี่นี่นี่ ถ้าหักดัง ดังแก๊กอย่างนั้นนะคะ คือกินได้ จะเอาไปลวกกินกับน้ำพริก นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้เก็บทั้งแปะก๊วย เก็บทั้งใบนี้ เท่านี้ค่ะ อันนี้มันน่าจะแก่ไปเพราะว่ามันมีดอก ส่วนนี้คือจิงจูฉ่ายเกาหลีนะคะ เนี่ย จิงจูฉ่ายเกาหลีเกิดมาอีกแล้ว พอแล้วค่ะ คนเขาคงสงสัยว่า เอ๊ะ ใบอะไร แต่คนที่เขากินเป็นเนี่ยเขาจะรู้ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเก็บค่ะ โอ้ย ขึ้นปีนไม่ได้ละ ขึ้นไม่ได้แล้ว ต้องขึ้นให้ได้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ